อ๋ย
สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดสกลนครขอเชิญท่านฟังรายการ เช้านี้ที่สกลนคร ติดตามรับฟังได้ทุกวันเสาร์และอาทิตย์เวลา หกนาฬิกาสามสิบนาทีถึง เจ็ดนาฬิกา ฟังข่าวชาวบ้านแบบสบายสบายสไตล์อาจารย์ดำเกิงวงกาฬสินธุ์
โฮมเผ่าไทยเฮาฮักแพงเบิ่งแยงสกลนคร ทำบ้านเกิดเมืองนอนมีสุขสะออนพี่น้องบ้านเฮาชาติพันธุ์บ้านเกิดเมืองนอนสุดแสนอ่อนซอนสกลนครบ้านเฮา
สกลนครก่อนเก่า ชื่อเดิมเขาเมืองหนองหานหลวง
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพพบพ้อกันอีกตามเคยกับรายการเช้านี้ที่สกลนครประจำวันอาทิตย์ที่ห้าเดือนพฤศจิกายนปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหกมื้อนี้แฮมเจ็ดค่ำเดือนสิบเอ็ดปีเถาะนะผู้ข้านายดำเกิงวงกระสินเป็นผู้เว้าสุพังนะเบ้อเอาดีมากครับพังผู้ข้านายดำเกิงวงกระสินคนบ้านนอกแขนศอกดำเห็ดหน้ากินคุดดินโพนก้นกระแทนาคุดหัวเราเกาหัวหญ้า ขึ้นบอกซอกมาหาบ่พ่อบ่อนใดแหละพี่น้องเอ้ยพังเดียวไปฮอดยามแล้วก็ได้เปิดติ๊บเข้าใจพญาว่าภาษาย่อเมืองสกลนครสุพังได้บ่ให้ปะปงลือลงลืมกันปะส่วนอมนี่ไปส้มหม้อปลาแดกปะเล่าเข้านี่ไปส้นปะกอยบ่แม่นได้หักแพงกันไว้แอเฮาหักกันไว้คือข้าวเหนียวปั้นไม้นี่ละ ย้อนใส่แนนส่งยู่หมู่เจ้าค่อยได้พบพากัน ได้เว้าจาหยอกเอิ้นหัวเติ้นพอสนุกแค่นมันทกก็เข้ามาเสวนาภาษาบ้านคนอีสานคนสกลทางไกลใกล้ผู้มีใจหักท้องถิ่น ตั้งทวินถิ่นบ้านอีสานเข้าห่ำคะนิง หักกันจริงอีหลีบวชตัวต้ม คำสิขมบ่มาเว้าความหักภาษามูลเข้าเซินหมู่เจ้าตูดเข้ามาได้ยับเข้ามาพี่น้องเอ้ย หักบุญมีพออย่าสุโลให้คืนบ้านดอก ทั้งว่าแดนอีสานกั้มยังขึ้นนำท่านเจ้าเต่าอยู่ได้ ยามสายลมหนาวพัดเจ้าให้เจ้าพ้าวเต่าคืนเฮือนเด้อละเบ้อ เอาลูกอีสานภาคบ้านพัดถิ่นไปหากินถิ่นอื่นคนอีสานพัดถิ่นพงที่ลาดกองแก้วหานแนวนี้ละเบ้อครับพญาอีสานต่อไม้ขยุงละเว้าแล้วท่วมหรือแล้งขาดแหว่งบ่สมบูรณ์ประเพณีเหตุบุญแม่เฮาบ่เคยทิ่มได เอาความดีเป็นลิ่มสลักใจไว้คงที่ สามัคคียึดไว้อย่าไล่ทิ่มฮีดเก่าหานนี่ละเบ้อครับพญาอีสานนี่ปัจญาอีสานนะ เป็นคำว่าคำว่าที่ลึกล้ำกินใจเป็นมูลเก่าเข้าหลังเฮาคนรุ่นใหม่ที่ว่าใหม่อย่าใหม่สู้อย่างเด้อนั่นแหละก็ได้เด้อของเก่ามีหลายอยู่แล้วได้ ของเก่าฮีดเก่าเข้าโค้งเฮาหั่นฮีดสิบสองคองสิบสี่ ก็ครอบลืมนี่แล้วกับบ่จักนี่แล้วว่ามันล้าสมัยหันพญาบ่มีล้าสมัยเด้อคนรุ่นใหม่รุ่นเก่าเด้อนี่ก็ได้เด้อ งูอย่าขีนแค่หางยาวเสมอภาคกันได้ มีดอย่าแน่งแนงนายด้าม คมสิเหียนก้อนสันได้อย่าแนงนายด้ามคมมันสิเหียนก้อนสันมีดก็ได้แปลว่าอันภาษากลางเพิ่นว่างูนะงูอย่าขัดใจจระเข้เพราะว่าหางยาวเท่ากันใบมีดยาวอย่าเบื่อหน่ายด้ามมีด จะทำให้คมมันกัดก่อน ก่อนสันมีดนะ หมายความว่าหูจักถนอมน้ำใจบ่เบื่อหน่ายบ่ซิงสร้างกันแล้วอยู่น้ำกัน ไปมาหาสู่กัน คนรุ่นใหม่ต้องสืบสานของดีมรดกมูลมังของอีสานเฮาไว้เด้อลูกหลานเด้อนี่เฮ็ดบุญเฮ็ดทานนี่ก็ได้นี่ล่ะฮีดเก่าเข้าโค้งเฮาบุญกฐินบุญคันถินได้นี่ก็ได้ วัดนาคนิมิตครับวัดนาคนิมิตบ้านนามนอำเภอโคกศรีสุพรรณนี่นะเบ้อครับ เจ็ดนาฬิกานี่จบรายการนี่ก็แม่นพระสงฆ์ออกบิณฑบาตเลยล่ะแปดนาฬิกาถวายภัตตาหารแด่พระสงฆ์เก้านาฬิกาพิธีทอดกฐินโดยพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัส และกับภริยาเป็นประธานสิบสามนาฬิกาพิธีหล่อยอดฉัตรบริเวณมณฑลพิธีลานหน้าพระมหาธาตุเจดีย์วัดป่านาคนิมิตนะ อืมสมโภชรูปหล่อเหมือนพระบูรพาจารย์สิบเอ็ดองค์กับหล่อยอดฉัตร ก็มีหลวงปู่เสากันตะสีโลหลวงปู่มั่นภูริทัตโตหลวงปู่เทศเทศลังสีหลวงปู่อ่อนญาณสิริหลวงปู่หลุยจันทสาโรหลวงปู่ฟั่นอาจารโรหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนหลวงปู่ล่าเขมปัตโตหลวงปู่มหาทองสุขสุจิตโต หลวงปู่กงมาจิระปุนโตนี่เพิ่นละสังขารทุกองค์แล้วแต่ก็ พระที่ยังบ่ละสังขารก็หลวงปู่อาวานเขมโกที่เป็นเจ้าวาดวัดนาคนิมิตเลยเว้ยก็หล่อรูปเหมือนนี่พี่น้องวานนี้ผมไปแล้วแรงวานนี้ก็ได้โอ้ยคนหลายเลยนะมื้อนี้แห้งสิพอแห้งนี่ก็ได้มองจอดรถจอดเรือเด้อค่อยไปค่อยมาได้แล้วครับ ขอบคุณหลายๆผู้ที่ตั้งโรงทานมาจากกรุงเทพมาจากภาคกลางมาจากภาคใต้ก็มาตั้งโรงทานในอะไรเบ้อเอาสนุกของคกของกินก็ได้ของทานก็ได้ไปนี่เฮ็ดบุญเฮ็ดทานผมเอานี่ขึ้นก่อนเถอะพี่น้องเอ้ยแต่อย่าลืมเด้ทำมาหากินให้บุกเข้าไปสู้เข้าไปนะดูละมีซูซีละหั่งหาเงินได้นอนไกลก็ว่าอุ่นได้หาบ่ได้นอนใกล้ก็ว่าคันคายมุดมัดได้ อันเงินอันนี้ตายแล้วเอาเงินไปบ่ได้ดอกแม่นอยู่ขับตายแล้วพอได้เอาไปได้แต่ว่าขาดเงินผัดรู้สึกว่ามันคือสิตายนี่ฮะนะ เงินซื้อความหักบ่ได้ดอกความหักความแพงบ่ได้แต่ว่าความหักมันเหี้ยไป ก็เพราะขาดเงินนี่แหละเว้ยครับเงินบ่สามารถซื้อการนอนหลับได้แต่ว่าเมื่อใดบ่มีเงินก็โอ้ยนอนบ่หลับแล้วมือก่ายหน้าผากอยู่เลยก็ได้ เงินบ่สามารถซื้อสุขภาพที่ดีได้แต่ว่าสุขภาพที่ดีก็ต้องใช้เงินเงินบ่สามารถซื้อความเก่งกาจได้แต่ว่าความรู้กับปัญญาที่ได้มาก็ต้องใช้เงินคนโง่เบิ่งแล้วผัดสลาดได้บัดมีเงินนะนะคนสลาดผัดโย่บ่มีเงินเนี่ยมันก็ปานคนโง่เท่านั้นตัวมันโง่แท้นะคนสลาดเบิ่งแล้วคือโง่บัดบ่มีเงินเงินบ่แม่นทุกทุกสิ่งทุกอย่างดอกแต่ก็ทุกสิ่งทุกอย่างก็ต้องการเงินคือกันเรื่องเงินนี่เป็นเรื่องน้อยเรื่องเล็กแต่ถ้าบ่มีเงินแล้วมันเรื่องใหญ่ทันทีเลยเด้ ซื้อรถ เงินบ่แม่นแก้วสารพัดนึกเสื้อรถ ซื้อจิตใจเอารถอันนี้ก็ได้บ่แม่นแก้วสารพัดนึก แต่ว่าถ้ามีเงินแล้วมันขึ้นพี่สังมันก็ออกเลยเด้แค่บ่มีเงินแล้วมืดตึ๊บพี่สังก็ได้แล้วโอ้ยนี่ละเบ้อครับกับเรื่องเงินน่ะนี่ละ เอาจบเจือ ผู้ดีที่ราบสูงขอบคุณหลายๆเด้อท่านส่งเฟซมาให้ผมประจำเลยคุณประวิตรโสดานี่หนุ่มผู้ละทางลงน้ำตาลซุ่มสอบพัฒนาไก่ชนคนวานอนหากินไก่ ลาเชนคน Omkaew โคศกภาคเหนือปีนี้บ่ผ่าน <laughs> แม่นครับปีกายนี่ก็บ่ผ่านปีนี้ก็บ่ผ่านก็บ่ผ่านจักปีขอบคุณเลยเด้อลาเชนคน Omkaew เด้อผมก็บ่ลืมดอกบ้าน Omkaew เป็นครูเทื่อแรกกับบ้าน Omkaew และบ้านโบราณโบราณบ้านแต่เก่าแต่กี้บ้านฮั่นนี่แหละเด้อครับบ้านเก่าของเมืองสกลนครกับบ้าน Omkaew เสียดายพี่น้องไปตัดกกอันนี้นะพวกหมักม่วงอะนะนี่ผมสอนโรงเรียน Omkaew บำรุงวิทย์ ก็เลือดไปทางทุ่งนา หมักม่วงป่าเป็นดงอยู่ไปตัดทิ่มเบิดเสียอันนี้ก็ได้แต่ว่าขุดลงไปก็แม่นอันนั้นเห็นหม้อแหกแตกไหคนโบราณโบราณมีกระดูกกระเดี่ยวมีเอียงลายอย่างครับของเก่าของแก่ คุณนงครักษ์อุ้มีเพชรขอบคุณหลายๆฟังรายการนี้ประจำขอบคุณหลายๆเด้อป๊อตผ่านแก้วคุณนิมออนแสงสุตาคุณเด่นชัยเจ้านามคนโพธิไพศาลคุณสุมาน คุณป้าบัวโคราชประจำเลยคุณชำนาญศรีสงฆ์ทางนครพนมคุณจันจิราวงเตชะคุณคำแก้วยืนย่างทางมุกดาหารลูกสาวสิ้นโกเด้งคุณวณิสรพลชมนี่แฟนพันธ์แท้ลูกศิษย์เอกผมอยู่โรงเรียนร่มเกล้าแล้วก็ไปอยู่ผู้ทางอุดรราชการเพื่อนเกษียณอยู่ฮั่นคุณประสิทธิ์พิมพ์ศรีเหลืองคุณสมทวินฉลาดเลิศเสี่ยวผมคุณสุวรรณทัศนพงศ์อยู่ทางร้อยเอ็ดครับ คุณศักดาโพศรีรัตน์ฟังอยู่สมุทรปราการคุณไวยพจน์ชาแสนคุณมินธรรมดาทางฮ่องกงนี่ก็นี่ในมื้อนี้นะจบรายการนี่ก็สิได้ไปน้ำกันไปวัดป่านาคนิมิตเลยเบ้อครับ โอ้น้อยนึงครับวัดป่านาคนิมิตกับลูกชายผมกับบวชอยู่หันละเบ้อครับได้สาวหกพรรษานี่นะกับเพิ่นจำวัดอยู่ทางพุนทางบ้านกวนบุญ ทำผาพางซึ่งหลวงปู่ผู้พานไปเฮ็ดสำนักสงฆ์อยู่หันเพิ่นก็เลยจำวัดอยู่หันเลยรูปเดียวองค์เดียวหันละเบ้อครับ ก็เฮ็ดจังได๋อาพาธอยู่นี่ก็ได้เป็นโรคตับ <laughs> แต่ก็รักษาตามอาการอยู่ดอกก็พอไม่ไม้มาไหนจังหน่อยก็ลงมากวาดตาดกวาดขี้เหงื่อขี้ยุซ้อยงานวัดนาคนิมิตมื้อนี้ก็ได้มากับพี่น้องทางบ้านกวนบุญสจทรงศักดิ์อุปรีขอบคุณหลายๆฟังรายการประจำสจลักชัยหันมนตรี คุณมงคลคำตะเนศครับคุณสุรศักดิ์สิทธิไตรอาจารย์สุรศักดิ์สิทธิไตร กกตสุริยาอืมคุณนพดลสกร รายการครับอาทิตย์แสนมาหุงกับฟังประจำเลย เอาเสาร์อาทิตย์บ่มีมือหยุดเด้อคุณสุริยาอันทางกกตสกลนครนี่ทางนครพนมก็บ่มีหยุดคือกันนะ รายการครับขอบคุณหลายๆเด้อ แล้วก็คุณไพวันอ่อนจงไกรคุณสิริพงษ์เง่าสุวรรณรายการครับทางพูละบ้านหนองสังนาแก่ต้องยกให้เฮือคำไรหงทยานไอ้ข้าเรือนางนี่นะ นางพี่สังเฮือเพิ่นเก่งแท้ๆอันนี้ก็ได้โอ้ยได้การอยู่ดอกอันนี้ก็ได้คุณเกียงไกรจำปาหัน คุณชลดาปาสายงามคุณอุไรศรีวร ศรีวรคุณสมใจนรสารเพื่อนรักผมอยู่ปทุมธานีกับฟังประจำเลยคุณกิ่งแดว กิ่งดาวอุตพัฒน์ คุณทองใบศรีสร้อย คุณสมชายน้ำเพ่งขอบคุณหลายๆเด้อ คุณศักดิ์ชัยเนาศรีสอนฟังอยู่สมุทรปราการครับคุณสุรจิตจาเพียราชคุณกวินวงศาเนาคุณไหมไทยสกลเบ้าไทยบ้านขอบคุณหลายๆอรพินไมสุวรรณไทยโซจ้า ปาวุฒมาเพียสกลฟังอยู่แหลมฉบังมา ได้การครับหนุ่มสกลคนหนองคายคุณหมุนนำน้อยยะคุณปานปานผมอยู่เกาหลีใต้ฟังชัดเจนโอ้ยปลอดภัยเด้อพี่น้องอยู่ต่างถิ่นเด้อคุณวิราชแสนภูวาคุณวิรนิตสุภาพคุณจตุรชัยชาคง ร่วมสมัยภูทร สมิงพระรามเพชรในตมกำไรแก้วสิทธิ์ดำเกิงเอาได้การครับคุณสุรพงษ์ สุวรรณไตรฟังอยู่โพนสวรรค์นครพนมคุณจตุรชัยชาคงเพชรกระลอกพิทักษ์ทางหลวง เอาได้เรื่องเซนนินขอบคุณเลยคุณเรื่องเซนนินครับ แล้วก็ อ่าลาดภูพานรายการครับสู่ตาโค้งฟังไข่ดาวแสนโหมมิตรเมืองสกลโอ้ยเอิ้นหาพี่เอิ้นหาน้องทั่วเลยแล้วหัวและรักมันจังมั่นพี่น้องหลายสั้นจังดีอาจารย์เลี้ยงไต่ทองผู้อำนวยการสุกิจศรีหาคังทางบ้านบ้าว่าว่า ทางอากาศอำนวย คุณส้มเปรี้ยวส้มเปรี้ยวคุณศรีไพจันทรังสีคุณพลนภารัตนะผู้ใหญ่บ้านโนนอุดมหมู่เก้าตำบลไร่ได้การครับคุณมณีจันทร์ชื่นใจคุณเกียรติก้องพรหมพิราฟังอยู่สมุทรปราการกอยใจชื่นชมคุณกอยใจชื่นชมคุณสุริยาวันดีราชคุณผ่องใสงอยภูธรคุณณรงค์อุปพงศ์คุณมณีจันทร์ชื่นใจคุณมิตรเมืองสกลเอาเอิ้นหาสกลได้เพราะว่าเพิ่นอันนี้นะเพิ่นส่งข้าวมาให้ผมเลยเออเนี่ยนี่ระเบิดครับมาเรื่องดีงามครับกรมประชาสัมพันธ์มีคำสั่งแต่งตั้งนางสาวประพินพิษ พัวโสภิต ผู้อำนวยการส่วนวิจัยและพัฒนามาดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยสกลนครหมองนี้นะครับมีกำหนดเข้าปฏิบัติงานวันที่หกนั่นเมื่ออื่นนี้แหละเบิดครับหกพฤศจิกายนสองพันหกสิบหกเป็นต้นไปโอกาสนี่ค่ะข้าราชการเจ้าหน้าที่สวทสกลนครต้อนรับท่านขอแสดงความยินดีอย่างยิ่งครับในนามคนสกลนครเด้อผมก็ได้ก็ยินดีต้อนรับท่านครับเข้าสู่สกลนครทำงานเพื่อบ้านเพื่อเมืองนี่นะครับฝากชื่อไว้ในแผ่นดินรูปะชีรติมัจจานังนามโคตังนัจชีรติร่างกายแตกสลายได้แต่ว่าผลงานท่านต้องอยู่นะ อันอาคารกระจายเสียงระบบ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดสกลนครหม่องนี้ครับ โดยนางสาวปพินพิษพัวโสภิตผู้อำนวยการสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยสกลนครนำข้าราชการเข้าเจ้าหน้าที่ร่วมกิจกรรมผ่านระบบออนไลน์การสื่อสารสร้างความเข้าใจรับมอบนโยบายการเหตุงานสื่อของกรมประชาสัมพันธ์มุ่งเน้นสื่อสารถึงสุผู้สุคนกลุ่มเหตุงานเชิงบุกเชิงลุกเลยครับเป็นอันดับหนึ่งในด้านสื่อมวลชนรับฟังเสียงสะท้อนของประชาชนเน้นแก้ปัญหาสื่อขี้ตัวนี่นะหลอกลวงแล้วก็แจ้งแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยทาง มาสร้างความเดือดร้อนวุ่นวายให้กับประชาชนเป็นสื่อกลางที่สามารถสะท้อนความคิดความเห็นของประชาชนที่มีต่อการเหตุงานของรัฐบาลพัฒนาประสิทธิภาพข่าวรายการให้สามารถเข้าถึงคนได้ทุกกลุ่มโดยเฉพาะกลุ่มที่เข้าถึงโซเชียลมีเดียได้อย่างยากลำบากสื่อสาร ต้านข่าวขี้ตัวขี้โกงปรับปรุงสื่อออนไลน์ผังรายการให้ทันสมัยทันเหตุการณ์พร้อมทั้งโจทย์สำคัญที่มอบให้กรมประชาสัมพันธ์หาแนวทางสื่อสารข้อมูลที่รัฐบาลออกบอกมาแต่ประชาชนบ่ฮู้จักนะบัดรัฐบาลอยากบอกประชาชนผัดบ่ฮู้จักนั่น เอาดีมากอันนี้ก็ได้เหตุงานเพื่อบ้านเพื่อเมือง ผมเอาเรื่องสะท้อนใจกันนะครับเรื่องคนงานไทยนะ ทกขี้ทกนกน้อยนี่แหละครับเดินทางไปทำงานต่างประเทศนี่นะเห็นได้ผัดตายนี่แหละครับย้อน นี่นะย้อนพิษว่าด่าเลวกันนี่นะครับเมื่อคืนที่กลายมาคือวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันสิบหกเวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีแรงงานคนสกลนครที่ตายจากเหตุการณ์บ่สงบในแผ่นดินอิสราเอลเนี่ยกลุ่มที่สามครับส่งมาสู่มาตุภูมิโดยทั้งอำเภอสว่างแดนดินร่างของนายสัตวัฒน์เพียเอียหรือว่าโจ้อายุยี่สิบเจ็ดปีแรงงานชาวบ้านปวกตำบลคำสะอาด ส่งมาฮอดบ้านเกิดแล้วก็มีนายมนตรีนางคำมูลเพียเอียพ่อกับแม่จุดธูปหับลูกชายเข้าเฮือนทันทีได้เห็นหน้าลูกนางคำมูลผู้เป็นแม่ก็บอกแม่นแล้วล่ะแม่นแล้วลูกชายสันนี่ล่ะ คือกันกับคนนอนรับใบหน้าก็สะอาดสะอ้านบ่มีหอยแป้วหอยแมงใดๆขอบคุณผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องเอาศพลูกชายลบมาบำเพ็ญกุศลตามประเพณีครอบครัวก็สิได้เอาเสื้อผ้าของนายสัตวัฒน์ให้ใส่ในกระโหลงเอาศพแล้วก็มี อันนี้นะใต้บ้านกับฮะเอาศพเอาเมนมาตั้งในเฮือนนะตกแต่งสถานที่เตรียมประกอบพิธี ในมือต่อไปทั้งนี้นาย ชวนนท์วาสิกสิริ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครก็ได้มอบหมายนายอำเภอสว่างแดนดินหน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงานองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่ช่วยงานที่เกี่ยวข้องที่ให้ความช่วยเหลือกระทรวงสาธารณสุขก็เยียวยาจิตใจคนในครอบครัวครอบครัวนายสัตวัฒน์นี่ก็ได้เงินชดเชยจากรัฐบาลกับรัฐบาลไทยกับรัฐบาลอิสราเอลเงินประกันสังคมที่มอบ สุดสิทธิประโยชน์นี่ให้กับพ่อกับแม่กรณี บำเหน็จ ชราภาพเป็นเงิน สองหมื่นหนึ่งพันสามสิบเอ็ด บาทอันนี้ก็ยังน้อยอยู่ดอกแต่ว่าสิได้มานำหลังอีกอึกกระทึกได้นี่ก็ได้อึกกระทึกได้นี่ก็คุณชัยมงคลชัยรบสสทั้ง เขต สว่างแดนดินก็ไปให้กำลังใจครอบครัวผู้ที่ถึงแก่กรรมเลยล่ะ รายที่สองมีเวลา สามนาฬิกาครับร่างของนาย ทันทวัฒน์ปิ่นใจหรือว่านุกเกอร์แรงงานคนบ้านเหล่าตำบลเหล่าอำเภอเจริญศิลป์ได้ลบมาฮอดเฮือนแล้วมีนายบุญสวนปิ่นใจผู้เป็นพ่อกับญาติพี่น้องพร้อมกับนางณัฐกิจดา อันดาหารแรงงานจังหวัดสกลนครจัดหางานจังหวัดสกลนครคอยถ่าหับโดยมีการจัดเตรียมเอกสารกับทางเครือญาติเพื่อท่ารับการช่วยเหลือจากอิสราเอลกับประเทศไทยบรรยากาศมีแต่ความโศกเศร้าโศกาดุลสวดพระอภิธรรมวันที่สองวันที่สี่พฤศจิกายนและก็ทำการฌาปนกิจศพไปเรียบร้อยแล้วเมื่อวันที่ห้าพฤศจิกายน เออมื้อนี้ไม่เนาะทำการฌาปนกิจศพมื้อนี้ รายที่สามกับเวลาประมาณ สามนาฬิกาสามสิบนาทีร่างของนายมีชัยฤทธิผลหรืออ๋อยอายุสี่สิบสองปีคนตำบลศรีวิชัยอำเภอวานรนิวาสก็ได้เอาศพมาสู่ ภูมิลำเนาเพื่อบำเพ็ญกุศลหลังจากนายมีชัยไปเหตุงานอยู่อิสราเอลตั้งแต่เดือนกันยายนสองพันหกสิบสี่บรรยากาศมีแต่ความโศกเศร้าได้นี่มีนายอำเภอวานรหน่วยงานสังกัดกระทรวงแรงงานมาถ่าครับ ทางด้านนางนงฤทธิผลแม่ของผู้ตายอายุหกสิบสี่ปีบอกว่าตนเองนี่มีลูกชายสามคนผัวตายสามปีแล้วนายมีชัยนี่เป็นคนสุดท้องลูกหลาไปเหตุงานอยู่อิสราเอลปีสองพันหกสิบสี่มีรายได้เดือนละ แปดหมื่น บาทพูนะก็มีการติดต่อเทื่อสุดท้ายเลยเบ้อ คือวันที่เจ็ดตุลาคมสองพันสิบหกบอกแม่ว่าอยากมาเมืองไทยแต่ก็ยังติดสัญญาอยู่สามปีสิได้เงินหักฝาก ห้าแสนบาทจะขออนุญาตอยู่ให้ครบสัญญาวางแผนว่าสิมาเมืองไทยแล้วก็สิไปเหตุงานต่อในประเทศแคนาดาเพราะมีหมู่อยู่ทางนั้นและสัญญาโทรสัญญาณโทรศัพท์ก็ติดต่อกันก็เหี่ยไปเลยต่อมาก็ได้ข่าวลูกชายตายหรือเสียใจหลายขอบคุณรัฐบาลไทยเอาศพลูกชายมาบำเพ็ญกุศล ฌาปนกิจศพอยู่เมืองไทย ทั้งนี้ครับวันที่สองพฤศจิกายนที่กลายมาเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสมเด็จพระ น้องเธอ สมเด็จพระเจ้าน้องเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒน์วรคัตติยราชนารีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครเป็นผู้แทนพระองค์อัญเชิญพวงมาลาพระราชทานไปมอบให้กับครอบครัวของแรงงานชาวจังหวัดสกลนครที่เสียชีวิตทั้งสามรายครับ กับผมนายดำเกิงวงศ์ศิลป์พร้อมทั้งข้าราชการหน่วยงานสวทสกลนครขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวที่ ไปเหตุงานอยู่ต่างประเทศก็ ถึงแก่กรรมนะนี่แหละเบ้อครับโรคภัยไข้เจ็บมันก็บ่มีหรอกแต่ว่าความบ่สงบในแผ่นดินของอิสราเอลนะเบ้อ เมื่อนี้ผมได้คุณ บุญเรืองแสนโสมเป็นผู้ควบคุมเสียงให้ซอกหาข่าวมาให้ผมได้นี่ก็ได้ว่าให้พี่ให้น้องได้ฟังกันนี่นะเบ้อก็โอ้ยขอบคุณหลายๆเด้อท่านฟังทางคลื่นวิทยุ เก้าสิบเอ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ก็ดีมากแล้วก็ติดตามข่าวไปเลยส่วนกลางจากประเทศไทยไปเลยว่ารัฐบาลสิแนวไหนให้ยาบ้าสิบเม็ดบ่หรือว่าสิให้ห้าเม็ดบ่เนี่ย <laughs> ความโห้ยอันนี้ก็ได้ผมเลยอุกอ่างสั่งมโนเอารถ มียาบ้าเม็ดนึงมันก็เป็นบ้าแล้วล่ะนี่ก็ได้มีฮอดห้าเม็ดเข้าไปเต็กตามเข้าไปแล้วฮอดสิบเม็ดเฮ็ดอะไรเจ้าว่าสิแก้ไขลงมาบ่หรืออะไรก็โปรดติดตามต่อไปฟังเด้อทางขึ้นวิทยุประเทศไทยพุ่นละ แล้วก็อืมท่านฟังทางนี่นะ Facebook ก็ได้สวทจุดสกลนครระเบิดสวทจุดสกลนครระเบิดแล้วก็กดหัวใจกดยกโป้ให้เดียวส่งแชร์ต่อไปให้ผู้นั้นผู้นี้นี่ก็เป็นการดีมากครับ เอาได้ กฐินนี่เป็นเรื่องของผ้าเนี่ย คือกฐินนี่เทศกาลบุญกฐินและบุญกฐินและ บุญใหญ่ประจำปีและกฐินเป็นเรื่องของผ้ากฐินก็คือไม้สะดึงสำหรับคลึงผ้าเพื่อให้ผ้าตึงเพื่อให้ได้ผ้าเรียบร้อยนะกฐินเป็นผ้าในสังฆกรรมของยะคูเป็นผ้าผืนใดผืนหนึ่งสีบงจะบงสบงจีวรสังคตินี่นะ กฐินบ่แม่นเรื่องของเงินนะบ่แม่นเรื่องของผ้าเรื่องพี่สังได้นี่ก็เป็นเรื่องของผ้านะแต่บ่แม่นเรื่องของเงินนะ พระไตรปิฎกบ่มีคำว่ากฐินบริวารกฐินต่อยอดกฐินกฐินได้เงินเท่าใดนี่สมัยนี้ผัดมีแล้วเอาแล้วกันก็เอาก็บ่เป็นหยังดอกไปตามยุคสมัยดอกว่าผมก็จบรายการนี้ก็สิไปพุละวัดนาคนิมิตพุละนั่นใดก็ได้ไปเฮ็ดบุญกฐินเพิ่นให้ต่อยอดก็ยอดไปหั่นน่ะเฮ็ดได้เป็นไปตามนี่เบิดกับไปตามยุคตามสมัยได้จบเจือได้ ว่าให้ดีมากได้เมืองสกลนครที่กลายมาแล้วแม่นเป็นสังบาดนี้มีแห่ปราสาทเพิ่งนี่แหละผมก็ไปเบิ่งคนมาเมืองสกลนครหลายพระร่วมงานขอบคุณพี่น้องทั้งเมืองสกลนครเด้อ นี่ทั้งเขาเจ้าแห่ปราสาทเพิ่งไปจากสารกลางตั้ง กฐินอยู่ทั้งสารกลางสกลนครนี่แล้วก็แล้วก็แห่ลงไปเนี่ยเออดีมากผู้ใดเด้เนาะขึ้นฮอดอันนี้ขึ้นฮอดคือถึงสมองแบบนี้ก็ดีมากเป็นผู้นำสกลนครได้ดีมากผู้ระวังเทือกไปตั้งอยู่ทั้งหน้าชลกหน้าสกุลาวิยานุกูลผู้ละตั้งทั้งสนามมิ่งเมืองแล้วก็แห่ขึ้นไปก็แห่ลงมาอยู่หั่นแล้วก็อันนี้เอาตั้งๆอยู่หั่นแล้วก็เอาลงมาเลยก็ดีมากครับเนี่ยคนก็เข้าเมืองสกลนครหลายผู้รู้พงานกับพี่น้องก็ตั้งน้ำตั้งยังของครบของกินให้ตามหิมทางนะเออคุณบุญยังชาแสนเฮือนใกล้วัดธาตุคุ้มผมนี่แหละคุ้มวัดธาตุเชิงชุมก็เอาน้ำมาบริการพี่น้องทางนั้นหลายครับตั้งเป็นแถวพี่น้องทางเมืองสกลนครใจดีใจงามแต่แท้คนก็อ้าวย่างมาไกลก็กินน้ำกินท่าอ้าวได้การครับนี่ก็ปราสาทเพิ่งเมืองสกลนครก็เฮ็ดอย่างดีมากเลยครับผมขอชื่นชมเด้อบ้านพะเนาปราสาทเพิ่งมาร่วมคู่ปีคู่ปีครับงามบ่มีอันติได้ฟาธิการวันชัยพร้อมทั้งทีมงานไทยบ้านพะเนาตั้งใจเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานปราสาทเพิ่งหวังได้ร่วมงานประเพณีทุกปีดอกอันนี้ก็ได้นี่บ่ได้หวังรางวีรางวัลพี่สังดอกแต่ว่ามาร่วมจิตร่วมใจบ้านพะเนาตระกูลม่อมพะเนาเจ้าเมืองบ้านพะเนาปราสาทเพิ่งวัดสะพานศรีนี่กับบ้านผ่านโดยการนำของพระครูพิพัฒน์สังฆคุณ ครูบานันนี่นะญาติโยมโฮมตุ้มศรัทธาแต่ซ้อยกันปัดโตผมเห็นแล้วสะอ่อนแน่ก็ได้เกิ้นเสีย นี่พร้อมเพียงแห่งหน้ากันตำบลขมิ้นก็มาซ้อยกันร่วมขบวนแห่ ฮาเดครับเอ้ยนายกวิสรุตแก้วฝ่ายกำนันทรงธรรมไฟตักแก้วนี่คน ขยันแท้ๆปราสาทเพิ่งคุ้มวัดสุวรรณินจินดารามพาธิการชัยทีมงานนายช่างกมลทัศน์แก้วมณีนายอนุชิตธนโพนายคมศักดิ์ธงทองนายปัญญาวัฒน์คำสงทีมงานโพดนะหลายแต่โคบอยู่ปราสาทวัดธาตุเชิงชุมนี่ก็โดยนายช่างวรพจน์ชมพูราชนายสุริยะสิทธิวงศ์นายโกมินม่อมพะเนานายจำรัดโคตรสมบัตินาย สอนนรงค์พุทธศรี แล้วก็ นายธนาคารบูรณประดิษฐ์ลูกหลานยายรวมบูรณประดิษฐ์นี่นะแล้วก็นายฉลองลุนลาคะแกะลายนี่นายเชษฐพงษ์แสงสุวรรณติดเทียนเป็นตำนานเมืองสกลนครมีฟานดอนนะฟานดอนตำนานเมืองสกลนครบ่แม่นกระหอกดอนได้ปราสาทเพิ่งวัดศรีสุมังนี่เป็นปราสาทห้าหลังพวกนั้นบักใหญ่บักเตครับโอ้โจจนเทินอยู่งามอ่าก็มีช่างสาครสุวรรณเจริญนายสรรเสริญสิริมาศนายกฤษดาละ ละแหง นาย กิตติภูมิสุวรรณเจริญนายเชษฐพงษ์แสงสุวรรณนะคุณกินพยอมอาวงหัวหน้าคู่หมด ศรีสุมังก็ได้การครับดอกไม้ก็ได้จากโรงเรียนเทศบาลหนึ่งเชิงชุมประชานุกูลซ้อย ประกวด ปราสาทเพิ่งก็ออกมาแล้วพี่น้องก็คือสิหูจักละปราสาทเพิ่งโบราณก็แม่นวัดศรีสุมังได้ถ้วยพระราชทานที่สองก็แม่นวัดธาตุเชิงชุมวรวิหารที่สามก็วัด เหนือวัดสะพานศรีซ้อยกัน แล้วก็วัดสุวรรณนินจินดารามบ้านกุกสมโฮงได้ถ้วยรางวัลพระราชทานปราสาทเพิ่งประยุกต์ฮานปราสาทเพิ่งคนรุ่นใหม่ก็มาซ้อยกันก็แม่นมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์สกลนครนี่ละเบ้อ โอ้โธ่ขอบคุณหลายๆครับเฮือที่มาร่วมแข่งขันเฮือเจ้าพายุเฮือสาวสวยเมืองเวทเฮือตังทอนเฮือพญานาคีฤทธิ์เฮือ อันนี้สิงหราราชนาวา สิงหราชนาวาเฮือเทพพิบูลชัยเฮือไทเกอร์ ฮัดล็อกเฮือเจ้าแม่ตะเคียนทองเฮือสาวสวยบุตรสกล เฮือเพชรน้ำหนึ่งเอกนาวาเฮือ สุตวนิชนี่ทางอากาศอำนวยเฮือพรหลวงปู่พุทธา เอฟ อาร์ ที เฮือเทพโพทองเฮือพรปู่ตาเฮือ น้องจีจี้เฮือนางสาวลุงแสงเฮือ เทพสิทธิพร เฮือเจ้าแม่ตะเคียนทองเฮือเทพโพทองเฮือสาวสวยเมืองเวทขอบคุณหลายๆเด้อที่มาร่วมงานอันนี้ก็เด้อเฮือเฮือเจ้าปู่น้องหญ้าชัยเฮือเพชรสง่าเฮือเพชรน้ำหนึ่งเอกนาวาเฮือตังทอนเฮือสาวสวยบุตรสกลเฮือเทพสิทธิพร ขอบคุณหลายๆเฮือนางคำหยาดน้อยเอื้อนหาแล้วว่าหนองสังเมื่อกี้เฮือนางคำหยาดปีนี้บ่ได้แซมเลยปีที่กลายมาสามปีซ้อนเลยบ่ได้แซมเฮือนางคำหยาดสาวสวยเมืองเวทเฮือเจ้าแม่หงสาวดีแปดแปดเฮือเพชรสง่าเฮือเจ้าแม่แก้วผูหลวงเฮือสาวสวยเมืองฟ้าเฮือเทพสิทธิพรเฮือคำไหลน้อยพรสวรรค์บ้านจอมแจ้งพี่น้องบ้านจอมแจ้งมาประจำเลยบ้านแป้นก็มาประจำเลย ได้ที่ได้ทางบ่ได้หัวซาอืม แล้วก็ภาคบ่ายนี่ศพยายหงอุตกิจได้อายุแปดสิบเจ็ดปีเพิ่นถึงแก่กรรมแล้วนางลำปางบุตรราชผู้ให้ประกาศให้นายดำเกิงอาจารย์ดำเกิงไปซอยหนูแน่แม่ตายพี่น้องตายโอ้เฮ็ดอะไรไปผมก็ได้หะเข้าไปละซอยพี่ซอยน้องหัวเลยรักมันจังมั่นพี่น้องเลยสั้นจังดีพี่น้องบ่หลายกะผู้นั้นผู้นี้มาตื่มมาแถมเข้าไปม่นเข้าไป อ้าวรายการมวยผมจักไปทางใดเด้อซ่องเจ็ดมื้อนี้เนาะอ้าวเฮียแล้วนี่ก็ได้บ่เป็นหยังดอกพี่น้องเอ้ยหักแพงแบ่งปันกันถ้าบ่มีรายการมวยก็บ่เป็นหยังเด้อนี่ก็ได้ฟังประจำนะ ว่าสิเอารายการมวยมาเว้าสู่ฟังพอ อย่างว่าแหละครับผมมันจอมเมามัดอยู่แล้วแต่ก็เบิ่งมวยแล้วล่ะคืนที่กายมาเนี่ยครับบัวขาวบัญชาเมฆกับตีสนะนี่นะแสน อันนี้นะ แสนเชิงปิ้นสินชัยชนะคะแนนครับเพราะว่าร่างกายใหญ่กว่านะเข้าไปก็ปั้มตีปั้มตีมันก็ง่ายเงือบเท่านั้นตัวจะไปสู้ได้ไหนเอาดีมากครับนั่นใดก็ตามแต่มวยช่องเจ็ดมื้อนี้พี่น้องต้องเบิ่งในติดตามได้การตีมวยของ ไทยเฮานี่มันต้องตีห้ายกบ่แม่นสามยกอันนี้ขึ้นไปกับปั้นร่อนทื่นกันแล้วมันก็ตายกึ่งดึงเท่านั้นตัว อันครูสกลรัฐโรงเรียนสกลนครพัฒนาศึกษาเพิ่นเขียนเรื่องหนองหานมาให้ผมว่าประทับใจเหลือเกินงามเลยเรื่องหนองหาน คู่ฐานถิ่นแหล่งวารินกว้างใหญ่ในอีสานมีผาแดงนางไอ่ในตำนานเป็นสายทานความเจริญเนิ่นนานปี ดอนสวรรค์ท่าวัดโบราณคดีหลากวิถี หล่อเลี้ยงเคียงประชาทั้ง ปลาปรูเอ้ยทั้งปลาปูหมูป่านานาพืชบึงน้ำจืดสมดุลเปี่ยมคุณค่าขอเชิญชวนเที่ยวท่อง ล่องทาราชื่นชีวาธรรมชาติอันน่าชมชาวสกลตระหนักรู้รักษาคงคุณค่าน้ำไว้ให้สวยสม เก็บสะอาดทนุความอุดมหนองหานใสรื่นลมอยู่นิรันดร์โอ้ดีมากครับอันนี้ก็ได้แล้วก็แข่งเงยเงานี่ก็สำคัญแท้อ๋อเมื่อนี้ผู้ข้านายดำเกิงวงศิลป์ ล่ำลาโอ้ยเห็นเลยดีรายการมวยก็ได้แต่ได้แต่แซมสันเออนั่นแต่ก็เอาแซมสันไว้ก่อนคู่ที่หนึ่งและคู่เอกในรายการก็ชิงแชมป์กับวุฒิกรไว้ก่อนล่ะมื้อนี้ล่ำลาอยู่ดีแพงหักแพงคุณถนัดสวัสดีครับสบายดีครับ
ต่อมาเมื่อสยามประเทศ ตุ้มโฮมขอบเขตเป็นมณฑล